กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระพุทธิสารเมธีเจ้าวาดวัดศรีทวี กับผม วงศ์วชิระโอวรารินครับรองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชได้รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีดรโจ ให้มาเชิญชวนกิจกรรม วัด ต้นแบบ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมหรือเรียกว่า Green Temple ครับท่าน ซึ่งงานหลัก ทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นผู้ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมในจังหวัดนครศรีธรรมราช เทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็โดยเฉพาะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นกองที่ผมรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยก็พยายามจัดการเรื่องของขยะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ เล็งเห็นว่าการทำ เรื่องของ green ต่างๆในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Green Hotel Green School Green Office Green Market Green Restaurant หลายๆ Green ครับท่าน เราก็อยากทำเป็นนำร่องให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า สถานที่ต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะ Green Temple ก็คือวัด ก็น่าจะเป็นจุดที่ สามารถที่จะจูงใจให้คนในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชคนในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีความภาคภูมิใจในเรื่องของสถานที่ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือคำว่า Green เนี่ยซึ่งก็มีความหมาย ในเรื่องของความเขียวสะอาดนะครับ ผมเองก็เลยพุ่งเป้า มาที่วัดศรีทวีครับว่าเพื่อจะขออนุญาตท่านเจ้าอาวาส เพื่อจะใช้สถานที่แห่งนี้เป็นวัดต้นแบบ เป็นตัวอย่างเพราะว่าด้านความร่มรื่นความสวยงามของวัดที่นี่ ก็ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเรามามีส่วนร่วมในการ สนับสนุน นะครับร่วมมือกับทางทสจสำนักงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อจะให้วัดที่นี่เป็นวัดต้นแบบอย่างแท้จริงในเรื่องของการจัดการขยะและเรื่องอื่นๆซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทางทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดได้ช่วย เสริมช่วยหนุนว่ามีอะไรบ้างที่ ที่วัด จะนำไปสู่เรื่องของการเป็น Green Temple อย่างแท้จริงครับอยากให้ทางทสจช่วยช่วยแนะนำครับ ครับ
ครับ ครับนมัสการครับ
ก็เจริญพร
ครับในส่วนของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็วันนี้ก็ได้มา นำเกณฑ์ของการประเมินการจัดการสิ่งแวดล้อมในวัดนะครับซึ่งเกณฑ์นี้ก็มีอยู่ห้าหมวดนะครับท่านครับก็หมวดที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบนะครับตรงนี้ก็มีจำนวนเจ็ดข้อนะครับ สิบสี่คะแนนนะครับแล้วก็หมวดที่สองจะเป็นเรื่องของพื้นที่สีเขียวซึ่งทางทางวัดก็มีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ หมวดที่สามก็เป็นเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ หมวดที่สี่ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อมแล้วก็หมวดสุดท้ายนะครับหมวดที่ห้าเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตรงนี้ครับ
ก็ อาตมา มีเป้าหมายในการทำงาน เพื่อพระพุทธศาสนาอันดับหนึ่ง นับตั้งแต่ตั้งเป้าหมายว่าจะตั้งวัดศรีทวีให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็จะมอง ในสองประเด็นหลักๆประเด็นหลักคือความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาตินี้เราได้จากต้นไม้ ได้จากสิ่งแวดล้อมอย่างที่โครงการเราจัดตรงนี้เราก็มีเป้าหมายอย่างนี้ เริ่มต้นตั้งแต่การนำต้นไม้มาปลูกให้มันร่มรื่นเป็นธรรมชาติ ในทำต้นไม้นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อต้นใหญ่มาปลูก ได้เงินได้นะก็ทำแบบสะสมไปเรื่อยๆจนเราได้ต้นไม้เหล่านี้ขึ้นมา ตอนแรกการปลูกต้นไม้เราก็ ไม่มีความรู้ว่าต้นไม้อย่างนี้เป็นยังไงยังไงแต่เราถือว่า มันก็ให้ร่มรื่นเหมือนกันทั้งหมด ก็อันนี้คือเป้าหมายหลักจนเราปัจจุบันนี้เราคลุมพื้นที่ในจำนวนที่คนมาปฏิบัติธรรม ประเด็นที่สองก็คือความสะอาด เกี่ยวกับความสะอาดพื้นวัดลานวัดเหล่านี้เป็นต้นเราเราเราทำในส่วนตรงนี้เราทำได้ขึ้นมา ต่อมา ความเป็นระเบียบเราได้จากผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมทุกคนที่เข้ามาปฏิบัติธรรมนี้ เราเน้นถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีหลักธรรมแนวธรรมในการปฏิบัติเสริมสร้างเอาตัวบุญบ้างเอาตัวอะไรบ้างไป ไปไปไปคุยให้เขาฟังว่าเนี่ยกวาดลานวัดเป็นบุญอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ทุกคนก็ เสร็จจากการฟังธรรมะก็ไม่เข้าที่พักหรอกกวาดขยะกันก่อนอะไรเหล่านี้เป็นต้นซึ่งเราได้ในส่วนตรงนี้ขึ้นมา เป้าหมายหลัก ก็พอดี เมื่อทราบ จากเจตนาของทางเทศบาลในที่จะทำในส่วนตรงนี้ ก็มันเหมือนกับว่าเรา ได้ลาภลอยเข้ามาตัวหนึ่งที่เป็นส่วนช่วยอย่างเช่นกำจัดทำทำแยกขยะอย่างนี้เราเราทำไม่ค่อยเข้าใจว่าว่าส่วนขยะที่มันเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้ตั้งแต่น้ำล้างถ้วยใบไม้ที่เรากวาดจะพาไปทิ้งไหนกันดีเนาะพะเนี่ยทีนี้พอเราไปลงทางเทศบาลหมดบางทีทรายครึ่งเข่งอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยก็ลำบากก็เข้าใจเข้าใจก็ตอนก็เลยก็ใส่ถุงดำก็ใส่ถุงดำได้ได้ในระดับหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่มีที่ไปจริงๆตรงนี้ไม่มีที่ไปเพราะพอดีมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเขาหน่วยงานที่เขาจิตอาสาเขามาบอกให้เราเก็บใบไม้หมักเอาไว้ มาก็ทำที่เก็บใบไม้หมักเอาไว้แล้วก็ทำแล้วก็พอดีทางหน่วยงานของเทศบาลเข้ามาพอดีว่า ก็ทำได้เป็นรูปธรรมเร็วขึ้นเช่นการแยกขยะที่ที่ขยะเปียกขยะแห้งขยะไอ้ที่เป็นอันตรายเหล่านี้เป็นอามาก็เริ่มมีความรู้ได้จากเทศบาลจริงอันนี้ยอมรับเลยเมื่อก่อนนี้เราเราเราไม่รู้จริงๆว่าอะไรมันเป็นอะไรเนี่ยอพอทางเทศบาลสาธารณสุขได้มา ให้ความรู้ในส่วนตรงนี้ขึ้นมาเออมันจริงๆพอเรามาคิดทำมันก็ทำไม่ยากเป็นเอาถังไปฝังแล้วก็อันนั้นใบไม้ใส่ตรงนี้อันนี้ใส่ตรงนี้แล้วก็เราได้ประโยชน์เอามาทำประโยชน์ได้ด้วยนี่อย่างนี้ ซึ่งมัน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 เหมือนกับว่าเราได้ได้ได้สิ่ง ได้ได้ ได้สิ่งที่ดีขึ้นมาในส่วนตรงนี้ อามาเชื่อมั่นว่าต่อไปเนี่ย เราจะได้ประโยชน์คือต้นไม้จะสวยงามขึ้นสองเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อปุ๋ยหมักหรือซื้อปุ๋ยอีกต่อไปแล้วเราจะมาทำสิ่งแวดล้อมพอ คุณโยมทางเทศบาลได้มาดูแลมาช่วยเหลือในส่วนตรงนี้เหมือนกับว่าเราได้กำลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ไปดูถังที่ทางเทศบาลมาจัดการ ทำแยกขยะได้เนี่ย เนี่ยพอเห็นพอเห็นปุ๊บ โอ้นี่มันสุดยอดเลยที่เราแสวงหามาตั้งนานแล้ว ถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้เราก็จะได้ ได้ปุ๋ยไม่ต้องซื้อมาตั้งนานแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรใบไม้ของเราก็เยอะแยะมากมายวันวันหนึ่งกวาดไม่หวาดไม่ไหว ทีนี้ก็แต่ว่าเมื่อก่อนนี้เราไม่ไม่มีความรู้ทางด้านการแยกแยะไอ้ของที่เหลือ แม้แต่ว่าไอ้น้ำล้างถ้วยล้างจานเราก็ไม่รู้จะพาไปทิ้งไหนก็ทำให้มันมีปัญหาเป็นมลภาวะขึ้นมาตอนนี้คิดว่าเรา ได้ได้สิ่งที่ ที่เราไม่คาดคิดขึ้นนี้ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งโดยเฉพาะหน่วยงานทางการดูสิ่งแวดล้อมจากทางเทศบาลเหล่านี้เป็นต้นเข้ามาช่วยเหลือมัน มันปลื้มนะมันปิติมากๆเลยในส่วนตรงนี้แล้วก็คิดว่าจะดำเนินการต่อไปในส่วนตรงนี้ครับ
ภายในวัดได้ดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ ความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย พื้นที่สีเขียว การจัดการสิ่งแวดล้อม กิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมความรู้ด้านสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการจัดการสิ่งแวดล้อม